สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูที่ดินสวยๆนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่อยู่ในเขตตำบลหนองผักนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เกษตรกรได้ทำไร่อ้อยไว้นะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ค่ะเดี๋ยวทิพแผนกล้องมาให้ดูแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้ทิพมาถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ แปลงที่ดินด้านหน้าเป็นสาธารณะนะคะ เป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ ห้า เมตรนะคะ เอ่อที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในตำบลหนองผักนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบ ไร่เราขายกันไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถ้วนนะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ด้านหน้ามีบ่อเก็บกักน้ำหนึ่งใบนะคะ แปลงที่ดินนะคะ หน้ากว้างตั้งแต่มุมซ้ายมือนะคะ ของแปลงที่ดินนะคะ ไปถึงมุมขวามือของแปลงที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก้า เมตร ส่วนลึกด้านซ้ายมือนะคะ ลึกซ้ายมือลงไปตามทิวต้นไม้นะคะ ลึกลงไป เจ็ดสิบสอง เมตร แต่ด้านขวามือความลึกนะคะ เราจะลึกลงไปยัน ขวามือลงไปถึงพุ่มไม้นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร เนื้อที่แปลงนี้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะคะ หรือซื้อไว้เก็งกำไรนะคะ ในอนาคตได้อย่างสบายเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.หนองผักนากโดยประมาณ แปด กิโล ห่างจาก ตลาด สามชุกร้อยปีโดยประมาณ แปดจุดเก้า กิโล ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรีโดยประมาณ ห้าสิบห้า กิโล ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโล ใช้เวลาเดินทาง ถึงหน้าแปลงที่ประมาณ สองชั่วโมงเศษนะคะ สำหรับแปลงที่ดินนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านอยู่หน้าแปลงที่เลยนะคะ ไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้าน แล้วจากซ้ายมือของแปลงที่ดินนะคะ สามารถวิ่งไปออกอำเภอสามชุก ออกถนนเส้นสามสี่ศูนย์ได้นะคะ ส่วนฝามือนะคะ วิ่งออกไปตัวอำเภอหนองยะไซ ออกไปด่านช้าง ออกไปบ้านไร่อุทัยธานี ออกกาญจนบุรีได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตลาดหนองยะไซเพียง สี่ กิโลนะคะ อยู่ในเขตตำบลหนองผักนาก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ เราขายกันไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามติดต่อรายละเอียด ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูแปลงที่ดินได้นะคะ ค่ะที่ฝากไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ สำหรับเกษตรกร ที่ต้องการ ซื้อที่เพื่อเก็งกำไร หรือในทุนท่านใดที่ซื้อเก็บนะคะ ค่ะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ